โครงการ Phenix แหล่งรวมอาหารและสุดยอดความอร่อยใจกลางเมืองนะคะบนพื้นที่ยุทธศาสตร์ย่านประตูน้ำภายใต้การบริหารของบริษัท Asset World Corp จำกัดมหาชนหรือ AWC ตอกย้ำความมุ่งมั่นในการเป็นจุดหมายปลายทางด้านอาหารและไลฟ์สไตล์ชั้นนำระดับโลก ได้ร่วมกับสมาคมเชฟประเทศไทย สมาคมเชฟโลก บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และพันธมิตรในโครงการ Phenix นะคะแถลงข่าวเปิดตัวการจัดงานแข่งขัน Thailand World Junior Chef Battle 2024 ในคอนเซปต์นะคะ United World Cuisine in One Competition ครั้งแรกของโลก และเป็นการแข่งขันครั้งแรกของโครงการ Phenix เพื่อเฟ้นหาสุดยอดเชฟนะคะและสร้างบุคลากรชั้นนำให้กับวงการอาหาร นำทีมเชฟเยาวชนนานาชาตินะคะจาก 12 ประเทศใน 4 ทวีป และในประเทศไทยนะคะกับ 4 ภูมิภาค ได้มาแสดงฝีมือการทำอาหารนะคะเรียนรู้ซึ่งกันและกันผ่านวัฒนธรรมอาหารประจำชาติของทุกชาติที่เข้าร่วม เพื่อพัฒนาทักษะการปรุงอาหารไปพร้อมกับการเชื่อมความสัมพันธ์ของเชฟนะคะจากนานาประเทศเข้าด้วยกันพร้อมสร้างบุคลากรรุ่นใหม่นะคะที่มีคุณภาพออกสู่วงการเชฟและวงการอาหารระดับโลกไปเมื่อวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยมีคุณวรภานะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท Asset World Corp จำกัดมหาชน พร้อมด้วยคุณสมศักดิ์นะคะประธานสมาคมเชฟประเทศไทยเข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ก็ทาง AWC ก็ดีใจมาก ๆ เลยที่ได้ร่วมรวมพลังกับทางสมาคมเชฟแห่งประเทศไทย ทางเชฟสมศักดิ์และก็ทางประธานของ World Chef ภายใต้UN ก็ได้มาร่วมงานในวันนี้ได้ร่วมกันเปิดงาน Thailand World Junior Chef Battle 2024 ในวันนี้ซึ่งจะเป็นการสร้างบุคลากรแล้วก็โปรโมทและก็สร้างโอกาสให้กลุ่มเชฟหรือว่าวงการอาหารแล้วก็ศิลปะของการทำอาหาร และทุกอย่างที่เกี่ยวกับอาหารเนี่ยมารวมกันอยู่ที่ประเทศไทย แล้วก็มาจากทั้งหมด 4 ทวีปเลยค่ะ และก็ 12 ประเทศมารวมกับประเทศไทยเราที่มาจาก 4 ภาค ก็ได้มีโอกาสได้โปรโมทอาหารของประเทศต่างๆ กันในงานนี้ด้วย ก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ได้ร่วมส่งเสริมทั้งการท่องเที่ยว ได้ร่วมสร้างบุคลากรให้กับวงการอาหาร แล้วก็ได้เป็นการรวมพลังจากทั่วโลกในการเรียกว่าส่งเสริมการเติบโตของธุรกิจอาหารไปด้วยกันค่ะ เรียกว่าได้มีโอกาสได้คุยปรึกษากับทางเชฟสมศักดิ์แล้วก็ได้มีการ endorse โดย World Bank ในการจัดกิจกรรม ก็ทาง AWC ก็โชคดีได้partner กับทาง Koelnmesse และก็ทาง Expo Link Global ที่เราได้เห็นถึงโปรแกรมของการจัดงานเรื่องของ World Chef Championship ต่อเนื่องมาในงาน THAIFEX ซึ่งงาน THAIFEX ของประเทศไทยเราก็เรียกว่าเป็นระดับท็อปในเอเชียนะคะ ก็ได้สานต่อเรื่องของประสบการณ์อย่างทางคุณภูสิทธิ์ และก็คุณอัศวินก็เรียกว่ามีประสบการณ์ตรงในการจัดกิจกรรมงานระดับ World Chef Championship ร่วมกับทางสมาคมเชฟมาต่อเนื่อง ในครั้งนี้พอ AWC มองถึงว่า Phenix สามารถเปิดโครงการที่เป็นระยะยาวแบบยั่งยืน เราก็เลยเตรียมพื้นที่ที่จะให้พร้อมสำหรับการโปรโมทเรื่องของบุคลากร โปรโมทของการท่องเที่ยวและโปรโมทวงการอาหารไปพร้อมๆกับ partner ของเราค่ะ
ครับ อย่างแรกก็ต้องขอขอบพระคุณนะฮะคุณเอ๋หรือคุณวรภานะครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่ให้โอกาสนะครับจัดโครงการดีๆอย่างนี้ขึ้นมาซึ่งมีโอกาสน้อยมาก งานอย่างนี้จัดยิ่งใหญ่อย่างนี้จัดในประเทศไทยนะครับสามารถส่งเสริมให้เยาวชนไทยนะครับได้เรียนรู้ทักษะต่างๆนะครับหรือเรียนรู้ศิลปะการทำอาหารจากเชฟต่างๆทั่วโลกนะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ที่ดีได้เรียนรู้จริงๆเลยนะครับ เป็นอะไรที่ หายากมากเมื่อกี้ท่านประธานคุณโทมัส กล่าวชมว่าสมศักดิ์ไม่คิดเลยว่า ทาง Phenix จะจัดงานได้ยิ่งใหญ่อย่างนี้ในเอเชียยังไม่มีใครจัดนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมาก
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ดีใจมากๆค่ะ
ครับผม เป็นการรวมเชฟจากเรียกว่าทั่วโลกกันเป็นเยาวชนนะครับเชฟเยาวชนมีโค้ชทีมของเขาคนหนึ่งแล้วก็มีกรรมการประจำทีมเขาคนหนึ่ง เราจะสู้กัน นะครับ4 วัน อาหารเกือบ 2,000 กว่าจาน เขาทำอาหารประจำชาติเขารวมทั้งอาหารสไตล์ chef's table นะครับเราก็ทำอาหารประจำชาติเรา4ภาคของเรา นะครับผมขู่ไปแล้วถ้าไม่ชนะมีเรื่องนะ เราต้องการป้องกันถ้วย นี้มีศักดิ์ศรีมีเกียรติมีศักดิ์ศรีพร้อมเงินรางวัล1 ล้านบาทกว่า1 ล้านบาท ไม่มีที่ไหนทำกันได้ขนาดอย่างที่เรียนให้ทราบ
และยังถ้วยพระราชทาน
ครั้งแรก ถ้วยพระราชทานอีก
โอ้เป็นเกียรติมากๆ
อันนี้เป็นเกียรติและเป็นศักดิ์ศรีเราต้องการป้องกันแชมป์ ต้องการป้องกันถ้วยอันนี้ไว้ในเมืองไทยครับ
นี่
จะทำให้ดีที่สุดครับ
เรียกว่านี่เป็นครั้งแรกนะคะที่เราได้รวมพลังแล้วก็อย่างที่เชฟสมศักดิ์เล่าจากทั่วโลกทีเดียวแล้วมาอยู่ที่ประเทศไทย
ครับ ครับ
ก็เชื่อว่าเราจะได้สานต่อจากครั้งแรกนี้ให้เติมพลังรวมประเทศมากขึ้นเรียกว่ารวมจำนวนเชฟมากขึ้นแล้วก็ได้มีโอกาสได้โปรโมทเรื่องของ
ครับผม
เรียกว่าความพิเศษของอาหารไทยเราด้วยแล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสานต่อต่อเนื่องไปก็คือสายอาชีพให้กับบุคลากรเชฟ
ครับผม ใช่ครับ ครับ
วันนี้พอดี AWC เรา partner กับ chain โรงแรมต่างๆระดับโลก เรียกว่าทั้ง Marriott Intercon Hilton Accor Okura Melia Banyan Tree อย่างนี้นะคะโนบุด้วยเราก็อยากจะรวมพันธมิตรของกลุ่มเรียกว่าธุรกิจท่องเที่ยวและอาหารมาช่วยกันร่วมสานต่อวันนี้เราก็มี GM แล้วก็มีเชฟจากโรงแรมต่างๆของกลุ่ม AWC เรียกว่าเริ่มมาคัด ระดับ top talent แล้วเพื่อที่จะได้มาร่วมกันสร้างวงการอาหารให้เราต่อเป็น inspiring เป็นศิลปะของการทำอาหารเป็นความสุขเป็นการสร้างสรรค์ที่พิเศษต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวใส่พี่ตัวเมื่อกี้มีจะเติมเพิ่มเติมพี่ตัวเติม
อ๋อครับผมก็ที่บอกว่าเป็นครั้งแรกที่เราต้อนรับนะครับ แต่ว่าเริ่มมีครั้งแรกเนี่ยจะต้องไปจนถึงครั้งที่เป็น indefinite นะครับ แล้วก็เราจะร่วมกับทางงาน THAIFEX นะครับ
ครับ
สืบสานและต่อเนื่องจนทำให้การแข่งขันเนี่ยเป็นการแข่งขันที่ดีที่สุดในโลกที่หนึ่งครับ
ขอบคุณครับ
ดีค่ะ
ยินดีครับ
ทางพี่วินตอนนี้มา lead แล้วก็มาดูแลเป็น MD ของ Phenix โดยตรงแล้วเรามี Facility ต่างๆ แล้วมีโปรแกรมเกี่ยวกับอาหารพี่วินเสริมให้นิดนึง
ก็ Phenix เรานะครับ ตอนนี้ ตอบโจทย์มากๆ ก็คือเรามีเป็น wholesale นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเรามี food ซึ่ง Phenix เราเนี่ยจะเป็น center ในเรื่องของอาหารทั้งหมด แล้วก็ ศูนย์ค้าส่งสำหรับผู้ประกอบการทางด้านอาหารทั้งหมด เรามีวัตถุดิบเรามี ส่วนองค์ประกอบของในการทำอาหารทั้งหมดที่ดีที่สุดในโลกอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นงานนี้ตอบโจทย์ Phenix มากๆครับผม
Oh, thank you. I think obviously this is a beautiful destination, Phenix, and the Phenix identity is all about food experience. And so the championship is one great example of what an experience with food can bring together. But not only food, we want to be able to educate people about food. We want them to enjoy experiences, have fun, and try some of the best food in the world. I think the long-term goal is to continue to grow our food experience and become a destination within not only Thailand, but the heart of Bangkok. So there's a lot of exciting projects ahead, predominantly around events and food, and making sure that we can connect the import and export market as well through Phenix Wholesale, which is another element that we continue to grow with the embassies and the governments around the world.
Thank you ค่ะก็เลยอยากจะขอบคุณพันธมิตร และก็สปอนเซอร์ แล้วก็partner เพราะว่าเราได้วัตถุดิบระดับ top จาก partner ทั้งหลายที่เรียกว่าร่วมกันอยู่ในโครงการจะมีbackdrop ที่มีpartner เข้ามาร่วมแล้วก็เชื่อมั่นว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการเรียกว่าโปรโมทคุณภาพของวัตถุดิบอาหาร แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างวงการอาหารให้มารวมอยู่ที่เมืองไทยเป็นประสบการณ์อย่างที่คุณไมเคิลพูดถึงว่าประสบการณ์ของอาหารต่อไปเนี่ยจะรวมจากทั่วโลก แล้วก็ส่งต่อประสบการณ์นั้นให้กับทุกๆคนจากที่ Phenix ค่ะ
อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ ให้ติดตามการแข่งขันในครั้งนี้ ซึ่งปีนี้เราจัดเป็นปีแรกแล้วก็ครั้งแรกในโลกด้วยซ้ำ ที่มีคุณภาพมาตรฐานระดับโลกนะครับ ก็งานเนี่ยจะมีตั้งแต่วันที่ 28 ถึงที่ 31 เดือนนี้นะครับ ช่องทางก็คือเราจะสตรีมมิ่งไลฟ์สด ทุกวันทั้งวัน เราแข่งกันวันละ 8 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งเป็นการแข่งขันที่ยาวนานมากมาราธอนอย่างมาก ก็ติดตามได้เราไลฟ์สดทุกวันนะครับ ทางช่อง ของ Phenix ของเราครับผม
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถติดตามข่าวสารและเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันในระหว่างวันที่ 28-31 สิงหาคมนี้นะคะณห้อง Phenix Grand Ballroom ชั้น 5 โครงการ Phenix หรือจะรับชมการแข่งขันนะคะผ่านทาง Facebook Fanpage ของการจัดงานได้เลยนะคะ